หยุดปัญหาผมร่วง ผมบางและหัวล้าน หมดปัญหาสิ้นเยื่อขาดใยกันสักที เพราะพัดสัน Herbal Hair Tonic ผลิตภัณฑ์บำรุงและปกป้องเส้นผม ของดีพลูตาหลวงที่จะช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรง กระตุ้นการงอกของเส้นผม ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ช่วยให้เส้นผมนุ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ พัดสัน Herbal Hair Tonic ใช้ฉีดพ่นให้ทั่วหนังศีรษะ และทำการนวดเบาๆ โดยไม่ต้องล้างออก เพื่อให้สมุนไพรซึมลงหนังศีรษะ ใช้ต่อเนื่องเช้าเย็น หรือบ่อยครั้งตามที่คุณต้องการ พัดสัน Herbal Hair Tonic เป็นสารสกัดจากสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์ปราศจากสารเคมีและแอลกอฮอล์ภายใต้ลิขสิทธิ์ผลิตและจัดจำหน่ายโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดนรากรคอสเมติก โทร ศูนย์ สาม แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สอง แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า ห้า หก ห้า เจ็ด เจ็ด หรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน ผมร่วง ผมบาง และหัวล้าน ใช้พัดสัน Herbal Hair Tonic
ว่างงานเราไปสังสรรค์กันหน่อยคนละร้อยสองร้อยไปพักผ่อนสมอง เล่นลูกกลมๆที่เขานิยมยกย่องเล่นกันแบบพี่น้องเพียงห้ากาสองเป็นประจำค่อยๆแทงเพราะลูกแดงกำลังจอแทงแดงแล้วก็ดึงอีตัวไปกินดำแทงเหลืองแทงเขียวเลี้ยวไปแทงช็อกและน้ำเงินตามตบชมพูกินดำมันถึงจะงามละออ ค่อยๆแทงไม่ต้องออกแรงกระตุกเดี๋ยวมันเกิดสนุกแล้วจะต้องยืนหน้างอม ถ้าแกไม่ถูกแล้วจะต้องติดแต้มต่อถูกคนดูหัวเราะเมื่อตอนเราเสียค่าเกม เช้ายันค่ำหน้าก็ดำขาก็เมื่อยเดินรอบโต๊ะอยู่เรื่อยๆเหงื่อก็ออกจนหน้าเข้ม ไอ้เล่นแบบนี้มันไปได้ดีค่าเกมฝรั่งว่า same same no have money go home อันนี้มักเกอร์นี่ใส่กายผมทีสิผมได้ตบช็อกนี่ได้สองกาแล้ว
นี่นี่อย่าเพิ่งใส่ marker คุณแทงฟาวอะคุณจะไปเอากายังไง
เอ้พี่ใบนี่เพราะว่าผมฟาวพี่ใบก็ดูมักเกอร์สิมักเกอร์เขามาฟาวเปล่า
marker ฟาวไหม
ห้วยบ่เฝ้าเลยครับบ่เฝ้าเขาได้สองแต้มอีหลีได้ผมใส่แล้วไอ้สองกาเนี่ย
ใส่สองกาใส่ก็ไม่ได้ยังไงอ่ะของผมมีกาทำไมคุณไม่ลบออกล่ะ
อ่ามักเกอร์ก็ลบให้เขาสกาเนี่ย
โอ้ โอ้โอ้โอ้ขอโทษขอโทษบ่ได้เห็น
ผมไม่ได้ฟาวเฟอร์นี่พี่ใบใช้สายตามันดีหน่อยนะ
เป็นมาเกินนี่
อ๋อคุณอย่าให้หน้าคุณอย่าพูดให้หน้า
ลำบากแต่เนาะ
ทำไม
เงินเดือนก็บ่กี่ตังค์เออกลับไปบ้านทำให้ทำหน้าละ บัดเนี่ย
ค่อยๆแทงไม่ต้องออกแรงกระตุก เดี๋ยวมันเกิดสนุก แล้วจะต้องยืนหน้างอม ถ้าแก้ไม่ถูกแล้วจะต้องติดแต้มต่อ ถูกคนดูหัวเราะเมื่อตอนเราเสียค่าเกม เช้ายันค่ำหน้าก็ดำขาก็เมื่อย เดินรอบโต๊ะอยู่เรื่อยๆเหงื่อก็ออกจนหน้าเข้ม ไอ้เล่นแบบนี้มันไปได้ดีค่าเกม ฝรั่งว่า same same no have money go home
ไปเถอะน้องหมดเงินแล้วอยู่ทำไมกัน
ไปเข้าไปทำไปทำมาก็ได้ดีค่าเกม
โอ้ยไปดีเด้อเจ้านายเด้อวันหลังมาใหม่เด้อล่ะ
D O O N A N G D A N G dot com D O O N A N G D A N G dot com อยากดูหนังดัง อยากดูหนังดี สมัครได้ฟรี ไม่มีวุ่นวาย D O O N A N G D A N G dot com D O O N A N G D A N G dot com จ่ายเพียงครั้งเดียว ที่สุดคุ้มค่า ไม่มีเสียเวลา ดูหนังออนไลน์ อยากดูภาพยนตร์ง่ายๆ เพียงคลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดูหนังดัง ดอท คอม คุณจะได้พบกับภาพยนตร์ที่คอยเสิร์ฟให้คุณถึงบ้านแบบบุฟเฟ่ต์จ่ายครั้งเดียวดูได้ไม่อั้น ผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า ห้า หก ห้า เจ็ด เจ็ด และ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สาม สี่